ดวงชะตาชาวกรกฎในช่วงเดือนกันยายนนะคะ มีดาวพุธโคจรมาเป็นราชาโชคในภพเรือนการเงินนะคะ จะเป็นจังหวะที่ทั้งดาวการเงินเป็นเกษตรด้วย จะส่งผลอย่างไรกับเรื่องเงินทองโชคลาภของชาวกรกฎในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงนี้นะคะ ไปอยู่ในภพเรือนการเงินของชาวกรกฎสองดวงนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะ โดยช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายน ดาวอาทิตย์มีมาตรฐานเกษตราธิบดี เป็นเชิงเรื่องของความ มั่นคงเสถียรในเชิงช่องทางแหล่งหาเงินนะคะ ช่วงนี้บางท่านจะมีเรื่องของการมีแหล่งหยิบจับทำกำไรนะคะ หาเงินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ นอกจากนี้ยังมีลักษณะการเงินเป็นสม่ำเสมอจังหวะจะโคนจากเรื่องมรณะได้นะคะ เนื่องจากช่วงนี้ดาวอาทิตย์ไปเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ เงินทองต่างจังหวัดต่างประเทศต่างแดนนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพการเกี่ยวข้องกับความป่วยความเจ็บการพลัดพรากนะคะ มีลักษณะเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาจได้เงินแวะเวียนมาอุดหนุนนะ หรือว่าช่วงนี้บางท่านจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ได้นะคะ สำหรับดาวเรื่องเงินทองนะ เป็นคู่ธาตุไฟก็ส่งผลเงินทองในประเภทดังกล่าวเนี่ยมีมาเรื่อยๆนะ ในขณะเดียวกันนะคะ ส่งผลกับเชิง รายจ่ายด้วยเหมือนกัน เนื่องจากเป็นคู่ธาตุนะ ก็จะหาได้แล้วก็มีจังหวะจับจ่ายใช้สอยนะ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องเดินทางบ้างนะ หรือช่วงนี้ก็มีเหตุให้ใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมข้าวของก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับดาวพุธโคจรมาร่วมด้วยกับดาวอาทิตย์นะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนไป โดยดาวพุธรอบนี้ก็จะมีความเป็นราชาโชคและมหาจักรนะคะ เป็นช่วงที่ดาวการงานของชาวกรกฎย้ายเข้าภพเรือนวินาศก็เป็นเรือนของดาวพุธด้วย และดาวพุธมาเป็นราชาโชคในเรือนการเงินนะคะ ส่งผลการงานของชาวกรกฎช่วงนี้ก็จะโดดเด่นดีกับเรื่องของงานประเภท แก้ไขปัญหานะคะ เป็นที่ปรึกษาบ้างนะ งานเบื้องหลังงานทางไกลอย่างที่บอกนะคะ นอกจากนี้มันยังหมายถึงเรื่องของการมีโปรเจกต์โครงการนะ กำลังซุ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ก็ได้นะคะ โดยเรือนของดาวพุธและดาวพุธมาเป็นราชาโชคมหาจักรในการเงิน ก็ส่งผลกับเรื่อง การติดต่อสื่อสารในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ การงานช่วงนี้หากมีเรื่องของการติดต่อประสานงานนะ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นเชิงเรื่องของการใช้การสื่อสารมาก บางทีเป็นเชิงพูดอ่านเขียนนะ หรือว่าเรื่องของการทำคอนเทนต์ เรื่องของการ เกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะขึ้น บางทีเป็นเชิงบุคคลจริงๆ หรือเป็นเชิงทางออนไลน์ เป็นเชิงการสื่อสารก็ได้เหมือนกันนะคะ มีข่าวเรื่องเงินทองมาถึงชาวกรกฎนะ บางทีเป็นข่าวจากทางไกลนะคะ ได้เงินแปลกๆลับๆนะ หรือว่ามีโชคลาภจากเรื่องเพื่อนสังคมแวดวงพี่น้อง ช่วงนี้สำหรับชาวกรกฎนะคะ ดาวพุธก็มีบทบาทโดดเด่นกับเรื่องเงินทองหาเงินนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พูดคุยเจรจานะคะ มีจังหวะเรื่องของการใช้คำพูดเพื่อแก้ปัญหานะ เช่นเรื่องของการไป ต่อรองเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะในเชิงคู่กรณีก็ได้เหมือนกันดังนั้นช่วงนี้ดาวพุธเป็นราชาโชคและมหาจักรพอดีนะคะก็อาจจะมีโชคจากเรื่องเหล่านี้นะรวมไปถึงการใช้คำพูดการติดต่อประสานงานวิ่งเต้นต่างๆนะก็อาจจะได้รับความสะดวกราบรื่นในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับดาวการเงินนะเป็นเกษตรก็ถือว่าจะหาได้เรื่อยๆนะคะนอกจากนี้ก็มีลาภคาดไม่ถึงมาเติมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางไกลเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะในเชิงการงานนะคะจะเข้าสู่ภพวินาศนะแล้วก็จะถูกเล็งด้วยดาวพระเกตในภพอรินะคะช่วงนี้การงานจะมีลักษณะแก้ไขปัญหาอยู่บ้างนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้านะคะบางอย่างเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นนะบางทีเป็นเรื่องงานหน้าที่ความรับผิดชอบหรือเรื่องธุระคนอื่นนะคะมีภารกิจลูกหลานบริวารนะช่วงนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับภาระเลี้ยงดูแก้ไขปัญหาส่งเสียหรือว่าเรื่องของการมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเด็กๆหลานๆลูกๆในบ้านก็ส่งผลให้ใช้เวลาไปกับเรื่องเหล่านี้ได้นะคะอาจหมายถึงช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะมีโปรเจกต์ของการที่กำลังศึกษาค้นคว้าโฟกัสบางอย่างก็ส่งผลให้เก็บเนื้อเก็บตัวบางครั้งก็เป็นลักษณะงานด่วนงานรีบนะอะไรที่รีบเร่งก็มีมาได้นะคะสำหรับดาวพระเกตของชาวกรกฎช่วงนี้กระตุ้นภพเรือนอรินะก็จะเป็นเรื่องของความพยายามบางอย่างนะเรื่องความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องเป้าหมายทางการงานการเงินที่ต้องการนะคะซึ่งปะปนอยู่ในช่วงเวลานี้ สำหรับดาวรับผลของชาวกรกฎคือดาวศุกร์เดือนนี้มีกำลังเป็นนิดนะคะนิดแปลว่ากำลังที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะไปอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมและแวดวงนะคะอาจหมายถึงมีคนมาขอความช่วยเหลือนะช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องชาวบ้านมาเป็นงานของเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะบางท่านมาหยิบยืมการเงินการทองนะหรือเป็นไปในเชิงเรื่องงานสังคมนะสาธารณประโยชน์งานการกุศลต่างๆหรือว่าทำเพื่อคนหมู่มากช่วงนี้นะคะเป็นเหตุให้ลาภผลนะในเชิงเรื่องของการหากำไรทางสังคมช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นนะถือว่าบางครั้งก็จะเป็นจังหวะช่วยเหลือต่างตอบแทนบ้างนะคะหรือว่ามีเหตุงานต้องไปเกี่ยวข้องนะใส่ซองนะหรืออะไรที่เป็นเชิงช่วยเหลือกันนะคะ กับชาวกรกฎนะคะช่วงนี้โชคลาภนะไปอยู่ที่เรื่องของวาจาคำพูดนะคะเนื่องจากดาวพุธเขามีมาตรฐานดีและอยู่ในเรือนการเงินนะช่วงนี้บางทีสื่อสารมากๆในเชิงการงานการค้าจะส่งผลดีนะคะเรื่องของการได้โชคจากอัธยาศัยไมตรีนะมีคนอุดหนุนเกื้อหนุนจากเรื่องคำพูดการพูดจานะพูดจาเป็นมงคลช่วงนี้บางทีก็เป็นไปตามปากนะเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวกรกฎนะคะเดือนนี้ดาวพันธุเป็นนิดนะคะก็ถือว่า ภาระรับผิดชอบเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนนะค่อนข้างมากบางทีก็มาจากเรื่องพี่น้องนะคะ มีลักษณะการรับผิดชอบแทนคนอื่นบางทีชาวกรกฎที่เป็นเสาหลักครอบครัวนะหรือดูแลเป็นส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะมี รายจ่ายความรับผิดชอบเกี่ยวข้องกับเรื่องคนรอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง บุตรหลานบริวารนะคะเรื่องของพี่น้องนะช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องเยอะหน่อยนอกจากนี้ยังมีเรื่องของ มรณะมาเกี่ยวข้องในเชิงการเงินนะก็คือข้าวของบางอย่างเสียหายต้องซ่อมแซมนะคะเรื่องของการมีรายจ่ายทางสุขภาพนะช่วงนี้ก็เป็นได้ เป็นช่วงที่คู่ครองนะคะมาเกี่ยวข้องทางการเงินนะก็อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในบางเรื่องได้นะบางท่านก็จะมีเหตุเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับ เงินเก่าเงินเดิมมรดกสินทรัพย์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับชาวกรกฎที่อยู่กับหมู่เพื่อนสังคมนะคะช่วงนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง สังคมแวดวงมาเป็นราชาโชคมหาจักรในเรือนการเงินถือว่าก็จะไปเกี่ยวข้องกับงานกลุ่มงานทีมได้นะคะการประสานงานการพูดคุยนะมีความโดดเด่นเดือนนี้นะคะบางท่านได้รับข่าวสารทางการเงินจากทางไกลนะหรือว่าเรื่องของการทำสัญญาเรื่องของเอกสารวิ่งเต้นต้องเกี่ยวข้องในเชิงการเงินการทองได้นะคะมีทั้งเรื่องโชคจากแวดวงสังคมการนำผลงานออกสู่คนหมู่มากก็ได้นะรวมไปถึงรายจ่ายในเชิงสังคมก็มีมาด้วยนะคะสำหรับในเชิงการคบหาช่วงนี้เสน่ห์นิยมนะคะก็จะมีเสน่ห์แปลกๆนะเสน่ห์ดึงดูดในเชิงเสียตังค์นะเช่นคนมา คุยด้วยนะหรือว่าอยากพบอยากเจออยากปรึกษาก็มักจะมีเรื่องมาให้เราช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะคนมาหยิบยืมถามไถ่เรื่องเงินเงินทองทองนะหรือว่าคบหาใครช่วงนี้นะคะมักจะมาพร้อมด้วยเรื่องภาระนะหรือถูกเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายนะคะ มีเหตุชีวิตวกวนนะคะกับเรื่องการคบหาได้ช่วงนี้ดาวคู่ครองเดินโคจรถอยหลังในภพมรณะนะคะ ในเชิงการคบหามันก็อาจจะไม่ชัดเจนนะคนเก่าคนใหม่หรือเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะจบลงจะเริ่มใหม่จะไปต่อช่วงนี้มันก็อาจจะงงๆสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับในเชิงสุขภาพนะคะเดือนนี้ชาวกรกฎดาวพระเกตไปกระตุ้นภพอรินะคะ โรคภัยไข้เจ็บประเภทปุบปับฉับพลันนะแพ้อาหารแพ้อากาศแพ้ฝุ่นนะคะเรื่องของการมีกำลังเรี่ยวแรงช่วงนี้ไม่ค่อยเสถียรนะบางวันจะรู้สึกเบื่อนะแล้วก็ขี้เกียจได้ง่ายนะคะนอกจากนี้บางทีจะเป็นเชิงเรื่องของการท้อแท้เบื่อเซ็งนะช่วงนี้เป็นได้นะเนื่องจากดาวอังคารนะคะจากเดิมมาอยู่ในภพลาภะมันก็เข้าสู่ภพวินาศมันก็เป็นภพเรือนกึ่งดีกึ่งเสียนะบางทีก็จะรู้สึกท้อแท้ง่ายกว่าปกตินะคะเบื่อเซ็งนะหรือว่ามันไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำอะไรในบางช่วงนะคะสำหรับชาวกรกฎช่วงนี้นะคะในเชิงลาภผลนะมีทั้งดาวลาภผลกำลังน้อยนะคะรวมทั้งดาวพระเกตอยู่ในภพอริดังนั้นเรื่องของการคาดคะเนคาดการตัวเลขต่างๆนะมักจะคลาดเคลื่อนเลื่อนได้ง่ายนะคะแต่โชคลาภไปโดดเด่นในเชิงเรื่องของสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะคะการสื่อสารอัธยาศัยนะบางทีคำพูดการสื่อสารนำเงินทองมาให้นะคะหากมีปัญหาอุปสรรคให้แก้ไขทางการงานนะเนื่องจากก็จะมีดาวไปกระตุ้นนะคะใช้สติปัญญานะคะตั้งสตินะหลายสิ่งก็จะสามารถผ่านพ้นในห้วงเวลานี้ได้นะคะก็ขออวยพรนะให้เรื่องเงินเงินทองทองของชาวกรกฎนะคะผ่านพ้นได้เป็นอย่างดีในเดือนนี้นะคะสิ่งใดที่ตั้งใจไว้นะในเชิงเงินทองเงินก้อนก็ขอให้สมความตั้งใจนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ